สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยที่ 16 ค่ะ เรื่องคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียง ในบทเรียนนี้นะคะคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือคำที่มีพยัญชนะ ที่ไม่ออกเสียง เช่น รอเรือหรือหอหีบนะคะ รอเรือหรือหอหีบ อย่างเช่นคำว่าบัตร นะคะ รอเรือบอะตอรอ เราออกเสียงพยัญชนะเอาตัวสะกดตัวแรกต่อเต่าอยู่แม่กดนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นคำที่มีสระที่ไม่ออกเสียง สระเช่นสระอิสระอุ เช่นคำว่า ประสูติ ปรอะประสออูตอเต่าสระอิ เราไม่ออกเสียงสระอินะคะ เราออกสออูดอสูตร เพราะตอเต่าอยู่ในแม่กด สาเหตุสออาสาหอเอตอเต่าสระอุ เราออกตอเต่าอยู่แม่กดหอเอดอเหตุเลย เราไม่ออกเสียงสระอุ ไม่อ่านว่าสาเหตุนะคะ อ่านว่าสาเหตุ เราเปิดไปดูเลยค่ะ ในหน้าที่ 140 ในหน้าที่ 140 เรามาเรียนรู้ความหมายของคำที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ เขาบอกว่านอกจากคำควบกล้ำไม่แท้ ที่ไม่ออกเสียงพยัญชนะ ต้นตัวที่2แล้วก็จะมีคำที่มีตัวสะกดที่ไม่ออกเสียงเนี่ยแหละค่ะ เช่นคำว่าสีสอรออีสี เวลาอ่านอ่านว่าสออีสี เห็นไหมคะ เศร้า อันนี้เป็นควบไม่แท้ ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวเดียว เห็นไหมคะ สอเอาเสาไม่โทเศร้า เวลาอ่านออกเสียงสร้อยสอรอ แต่ออกเสียงเป็นสออยสอยไม่โทสร้อยเวลาอ่านนะคะ นี่คือคำควบไม่แท้ ต่อมาค่ะ ในบทเรียนนี้ที่เราเรียนคือคำที่มีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียง ส่วนใหญ่ไม่ออกเสียงตัวสะกดตัวที่2ที่คุณครูยกตัวอย่าง เช่นคำว่าบัตรเมื่อสักครู่นะคะ นี้มาดูตัวอย่างหน้านี้ก็จะมีคำว่าเกษตร เห็นไหมคะ ตัวสีฟ้าจะไม่ออกเสียงคือรอเรือ จากทำวัด ทำวัดนี้เป็นกิจของพระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์สามเณรที่จะทำตอนเช้าก่อนจะไปเดินบิณฑบาต บาท เพชร มาตร เห็นไหมคะ เมตร เป็นหน่วยวัดก็ไม่ออกเสียงรอเรือ นักเรียนลองอ่านไปเรื่อยๆ ลองดู สมุด มหาสมุทรน้ำทะเลพวกนี้นะคะ ก็ไม่ออกเสียงรอเรือ เห็นไหมคะ ทอทหารอยู่ในแม่กดออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดหอมออุดอหมุด สมุด มาดูค่ะคำว่าเกษตร เห็นไหมคะ ที่คุณครูบอกว่าตอเต่าอยู่ในแม่กดออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดอ่านว่าเกษตร เมตร เห็นไหมคะ เพชร สมุดหอมออุดอหมุด บางคำไม่ออกเสียงหอ เช่นคำว่าพรหม หลักการเขียนเราจะเขียนว่าพรหมเพื่อให้เราจำได้ว่าเขียนคำว่าพรหมแต่อ่านว่าพรหมเป็นเทคนิคของการเขียนเฉยๆนะคะแต่ไม่อ่านว่าพรหมนะใครอ่านพรหมผิดแต่ให้เรารู้ว่าเวลาเขียนเขียนพรหมแต่อ่านว่าพรหมเป็นพระพรหมนะคะที่ศาสนาพราหมณ์ ให้การนับถือ นะคะอันนี้อ่านว่าพราหมณ์ พราหมแต่อ่านว่าพราหมณ์เห็นไหมคะ หอหีบไม่ออกเสียงเหมือนกันสองคำนี้ที่มาดูตัวอย่างภาพแล้วเขาให้คำมาพืชผลทางการเกษตร พืชผลทางการเกษตรก็ได้แก่พวกข้าวผลไม้ที่เป็นพืชอะค่ะ เครื่องจักรส่วนใหญ่จะทำโดยสามารถ ทำงานเองโดยอัตโนมัติเครื่องจักร บางที่ก็มาใช้แทนแรงงานคนนะคะก็จะเป็นพวกเครื่องถ่ายเอกสาร หุ่นยนต์อะไรเงี้ยเครื่องทอผ้ามหาสมุทรคือทะเลขนาดใหญ่เห็นไหมคะ หลักกิโลเมตรนี้เห็นได้ตามท้องถนนจะมีบอก น้ำ1 ลิตร น้ำ1 ลิตร ต่อมา ตัวอย่างการใช้คำตัวอย่างการใช้คำ พ่อตรวจมาตรน้ำที่หน้าบ้าน มาตรหมายถึงเครื่องสำหรับวัดขนาดจำนวนเดี๋ยวครูขออนุญาตน้องพี่เอามาเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเด็กๆที่อยู่ทางคลิปที่บ้านเดี๋ยวขอเซ็นเอกสารแป๊บ ต่อมาค่ะเรามาเรียนกันต่อเรียบร้อยแล้ว นะคะในหน้า141ตัวอย่างการใช้คำพ่อตรวจมาตรน้ำที่หน้าบ้านคำว่ามาตรหมายถึงเครื่องวัดนะคะ คำว่ามาตร รอเรือเราไม่ออกเสียงเราออกเสียงต่อเต่าตัวสะกดตัวแรกเช่นเดียวกัน ทีนี้มาดู คำที่มีสระที่ไม่ออกเสียง เมื่อสักครู่ที่อยู่ทางด้านขวามือก็จะมีชาติญาติอุบัติอุบัติคือแปลว่าเกิดขึ้น ประพฤติคือสิ่งที่ทำปฏิบัติก็คือทำนั่นแหละค่ะ พยาธิไม่ได้อ่านว่าพยาธินะอ่านว่าพยาธิ นะคะนักเรียนดูพยาธิเห็นไหมคะ อ่านว่าพยาธิ เหตุธาตุนะคะก็จะมีให้นักเรียนเห็น นักเรียนก็อ่านลงมาเรื่อยๆจนถึงคำว่า ภาพที่เขาให้มา ตรงช่วงนี้เป็นคำอ่านประพฤติเห็นไหมคะพอรออึดอพฤประพฤติ นะคะ ญาติผู้ใหญ่ เวลาเขียนเขียนญาติ แต่เวลาอ่านอ่านว่าญาติผู้ใหญ่ ถ้าอนุญาตอนุญาตะไม่มีสระอินะคะ อนุญาตแปลว่าให้ จะแตกต่างกัน ให้นักเรียน สังเกตด้วยนะคะ ทีนี้มาดูยาธาตุน้ำแดง ประพฤติดีคือปฏิบัติดีไหมคะ เด็กๆช่วยที่บ้านทำงานบ้าน ทีนี้มาดูตัวอย่างการใช้คำ ฉันเคารพญาติผู้ใหญ่ทุกคน เห็นไหมคะ ถ้าจำง่ายๆเลยเวลาคุณครูเขียนคุณครูจะมีหลักการจำของครูว่าถ้าเป็นญาติญาติก็จะเป็นญาติ ญาติพี่น้องคุณครูจะจำแบบนี้ คือหมายถึงญาติ แต่ถ้าเป็นอนุญาต อนุญาตะครูจะจำแบบนี้นะคะ จะ แตกต่างกันเขียนไม่เหมือนกันความหมายต่างกันแต่เป็นคำพ้องเสียงเสียงเหมือนกัน มาดูตัวอย่างประโยคที่2แม่ให้พี่รับประทานยาธาตุเมื่อท้องอืดท้องเฟ้อยาธาตุจะเป็นมียาธาตุน้ำขาวยาธาตุน้ำแดงอย่างเงี้ยนะคะ แก้ปวดท้องแก้ท้องอืดอาหารที่ปรุงไม่สุกอาจมีพยาธิคำว่าสุกตัวนี้หมายถึงมะม่วงสุกอาหารสุกถ้าสุกที่เป็นความสุขจะเป็นขอไข่แตกต่างกันนะคะ เขาเรียกคำพ้องเสียงเช่นกันแต่เขียนต่างกันความหมายต่างกัน อาจมีพยาธิพยาธิเป็นสิ่งที่มีชีวิต นะคะที่อาจจะเข้าไปในร่างกายของเราได้เพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรจะทานอาหารสุกใหม่เพื่อความปลอดภัยนะคะทีนี้เรามาดูหน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปในหน้าที่142 142 เป็นคำที่ให้นักเรียนอ่านในชีวิตประจำวันเช่นกิจวัตรกิจวัตรคือกิจกรรมที่ทำ ประจำ มีบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงตัวเลยร่มฉัตรก็คือร่มเป็นฉัตรๆนะคะที่เป็นชั้นๆอาจจะเห็นตามศาลพระภูมิตามพระราชพิธีต่างๆปีนักษัตรคือ12ราศีสูตรคูณที่นักเรียนรู้จักอยู่แล้ว ยุรญาตปรารถนานักเรียนลองฝึกอ่านดูนะคะพบสาเหตุจนมาถึงคำว่าพบสาเหตุ นะคะนี่คือคำที่นักเรียนอาจจะพบในชีวิตประจำวันอาจจะเคยคุ้นอาจจะเคยเห็นอาจจะเคยได้ยินบุตรสาวก็คือลูกสาวอย่างเงี้ย บุตรชายก็คือลูกชายพระเนตรแปลว่าตาเป็นคำราชาศัพท์ทีนี้มาดูกิจกรรมเราค่ะข้อที่1ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดไปเติมลงในช่องว่างใต้ภาพ เขาให้มามีจักรมีชาติพิบัติ เพชรมิตรสูตรนะคะท่องอะไร ท่องสูตรคูณเราก็เขียนค่ะ สอเขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะ คุณครูมีข้างเดียวไม่สามารถจับได้อันไหนเขียนแล้วเพื่อให้นักเรียนไม่สับสนขีดค่ามันทิ้งไป ต่อมาสหาย จักรสหายชาติสหายพิบัติสหายเพชรสหายมิตรสหายนักเรียนเคยได้ยินอะไรคะมิตรสหายนักเรียนก็เขียน มิตรก็แปลว่าเพื่อนค่ะ ข้าว ต่อไปแหวนแหวนอะไรดีแหวนเพชรเห็นไหมคะมีเพชรอยู่ที่หัวแหวน แหวนเพชรแบบนี้ นักเรียนก็ขีดค่าไป ต่อไปเย็บผ้ารูปอะไร รูปจักร มีทำอะไรธรรมชาติ ธรรมชาติคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเอง ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ต่อไปภัยพิบัติเหลือคำเดียวเห็นไหมคะ ลอกลงไป คือเกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่ไม่ดี เช่นน้ำท่วมมีไฟป่าอะไรอย่างเงี้ย ในภาพรู้สึกจะเป็นพายุแรง พายุ ต่อไปหน้า 143 ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ตรงตามภาพแล้วเขียนคำอ่าน เขียนคำใหม่ที่เขาให้มา เอามาเรียบเรียงใหม่และเขียนคำอ่าน อย่างเช่นคำแรก คุณมีภาพคุณแม่แล้วก็มีลูก โฟกัสหรือดูที่เด็ก ลูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร เพราะเขาให้มารอเรือสระอุตอเต่าบอใบไม้ เมื่อสักครู่ครูบอกแล้ว บุตรสาวแปลว่าลูกสาว บุตรชายแปลว่าลูกชาย บุตรแปลว่าลูก ถ้านึกไม่ออกกลับไปดูได้ตรงนี้ เห็นไหมคะ มันมี เราก็ลอกลงไป บอใบไม้ใช้แล้ว สระอุใช้แล้ว ตอเต่า รอเรือ บุตร อ่านว่าบุตร เวลาเป็นคำอ่านต้องเปลี่ยนเป็นตัวสะกดตรงมาตราค่ะ เมื่อสักครู่เป็นตอเต่า ตอเต่าอยู่ในแม่กดเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราถูกไหมคะ แต่เมื่อเป็นคำอ่านจำไว้เลย คำอ่านจะต้องเปลี่ยนให้ตรงมาตราเสมอ ต่อมาค่ะ คำนี้ หน้าตาแบบนี้นักเรียนรู้จักไหม เนี่ยแหละค่ะ พยาธิ พยาธิ เวลาเขียน แต่เวลาอ่านอ่านว่าอะไร พยาธินะ ใครอ่านพยาธิผิดนะคะ พออะพะ ยออา ตัวสะกดแม่กดค่ะ ต่อมาคำนี้เป็นพืช เกษตร เขียนแบบนี้นะคะ เกษตร อ่านว่ากออะกะสอเอดอเศษ ต่อมาค่ะ คำนี้ เขากำลังนั่งอะไร นักเรียนจะนั่งกันทุกวันศุกร์เลย ขัดสมาธิ ขัดสมาธิ เพราะอะไรมีขอไข่เห็นไหมคะ ขออะดอขัดสอ สระอะลดรูป มออาทอทงสระอิ ขัดสมาธิ หรืออ่านว่าขัดสมาธิ ไม่อ่านว่าขัดสมาธินะคะ อ่านว่าขัดสมาธิ ขอเป็นคำอ่าน มีหัวด้วยนะคะสออะสะ หอ มออาดอมา ต่อมา เห็นไหมคะ มีทั้งเพชร มีทั้งสร้อย มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เขียนว่าอะไร สมบัติ สอโอมอสมบออะ ตอเต่าสระ อิ สมบัติเขียนแบบนี้ แต่เวลามาเขียนคำอ่าน สอโอมอ สม บออะดอบัตร แบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนเสร็จแล้วเรามาดูหน้าต่อไปกัน ให้นักเรียนเติมตัวอักษรในช่องว่างของคำแล้วโยงเส้นจับคู่คำกับความหมายให้สัมพันธ์กัน จากนั้นอ่านคำและความหมายทีละคู่ ในหน้าที่ 144 นะคะ มาดูค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นคำ ฝั่งทางขวามือจะเป็นความหมายของคำในซ้ายทางด้านซ้ายมือนะคะ เรามาดูเขาให้มาสระเอ นอหนู ให้เติม2ตัว เติมพยัญชนะเติมสระขอโทษที เติมตัวสะกด ไม่ใช่พยัญชนะและสระคุณครูพูดผิดขอโทษนะคะ เติมตัวสะกดที่เป็นตัวสะกด2ตัว เขาให้มา เรามาดูฝั่งทางขวามือก่อน จะได้ทำให้เราคาดเดาฝั่งทางซ้ายมือได้ง่ายขึ้น ดวงตาทะเลขนาดใหญ่ ดวงตาเมื่อสักครู่เราอ่านไปแล้วมีพระเนตร ทะเลมหาขนาดใหญ่คือมหาสมุทร ต้องการอยากได้ก็คือ ปรารถนา งานที่ทำเป็นประจำกิจวัตร กิจกรรมที่ทำเป็นประจำ ปฏิบัติทำตามก็คือ ประพฤติก็คือการทำ นะคะ เรามาดู นอนสระเอนอหนูก็คือเนตร เนตรแปลว่าตาหรือสายตา ปรารถนาเวลาเขียนปารถนา แบบนี้ค่ะ มหาสมุทรทรอค่ะ สมุทร ประพฤติ ประพฤติแปลว่าปฏิบัติ ประพฤติรอลือ ต่อเต่า กิจวัตรเหมือนกับคำว่าเนตรเลย ทีนี้เรามาโยงค่ะ เนตรแปลว่าตาโยงไป ปรารถนาแปลว่าอะไร ต้องการ มหาสมุทรแปลว่าอะไร ทะเลขนาดใหญ่น้องเรียนก็โยง ประพฤติแปลว่าอะไร ปฏิบัติตาม กิจวัตรงานที่ทำเป็นประจำ คุณครูบอกแล้วนะคะ เหลือไว้ให้2ข้อให้นักเรียนโยงเอง เนตรแปลว่าอะไร ดวงตาหรือตา มหาสมุทรแปลว่าทะเลขนาดใหญ่ นักเรียนลองโยงเอง ต่อมาค่ะ ข้อที่ 4 ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดไปเติมในช่องว่างให้ประโยคนั้นสมบูรณ์เขาให้มาคำที่ 1 กิจวัตรคือสิ่งที่ทำเป็นประจำกิจกรรมที่ทำเป็นประจำเกียรติเกียรติก็คือชื่อเสียงนะคะภูมิใจคือสิ่งที่นักเรียนภาคภูมิใจสิ่งที่นักเรียนรู้สึกดีฤทธิ์เป็นหน่วยวัดสมาธินั่งสมาธินั่นเองอัตโนมัติคือทำเองโดยไม่ต้องสั่ง นะคะเช่น เครื่องจักร เช่น อะไรดีเครื่องทอผ้าอะไรแบบนี้เวลาเรากดปุ่มปุ๊บมันก็จะทำเองทอผ้าออกมาได้เป็นผืนๆทีนี้มาเรามาดู ข้อที่ 1 วิภาพูดไพเราะให้อะไร ให้เกียรติแก่ทุกคนนะคะให้เกียรติก็คือให้ความเคารพนะคะ มนุษย์ทุกคนจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ต่อมาแม่ไปถอนเงินจากเครื่อง ATM หรือเครื่องถอนเงินสด เครื่อง ATM เป็นเครื่องจักร นะคะก็จะเป็นพวกอัตโนมัติ คือไม่มีคนสั่ง นักเรียนไปที่ตู้ ATM นักเรียนเห็นคนนั่งอยู่ในตู้ไหมไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นมันทำเองโดยอัตโนมัติ ชนัดออกกำลังกายเป็นอะไร กิจวัตรคือประจำกิจกรรมที่เขาทำเป็นประจำ วันนี้ราคาน้ำมันขึ้น ฤทธิ์ กิจวัตรไปแล้วเกียรติไปแล้วฤทธิ์ไปแล้วอัตโนมัติไปแล้วคุณตาบอกว่าท่านรู้สึก อะไรในการทำความดีของหลานรู้สึกภูมิใจ คือชื่นชมนั่นเอง คุณย่านั่งพับเพียบกับพื้นส่วนคุณปู่ชอบนั่งขัดอะไร สมาธิ ต่อมาค่ะในหน้าที่145หน้า145เป็นการคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนักเรียนก็คัดมีเกียรติและซื่อสัตย์มีเกียรติและซื่อสัตย์กิจวัตรปฏิบัติดีตั้งจิตมิตรไมตรีธงชาตินี้เอกลักษณ์ไทยนักเรียนก็ลอกค่ะ เขามี1วรรค2วรรค3วรรค4วรรค4วรรค2บรรทัดนักเรียนก็ดู เขียนบรรทัดนี้แล้วก็บรรทัดนี้นะคะ ต่อมาค่ะมาดู mind map แผนผังความคิดสรุปของบทนี้ที่เราเรียนกันมาเขาบอกว่าให้นักเรียนสรุปเรื่องความรู้คำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงลงในแผนภาพความคิดหรือ mind map นั่นเอง นะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงเช่นพยัญชนะอะไรบ้างที่ไม่ออกเสียงใครนึกไม่ออกเปิดไปดู mind map ได้นะคะก่อนที่เราจะเรียนเห็นไหมคะมีอะไรมีรอเรือกับหอหีบที่ไม่ออกเสียงเอาเราเลือกรอเรือเลยง่ายๆ เช่นคำว่าอะไรเราก็มาดูคำว่าเนตรก็ได้ค่ะเห็นไหมคะง่ายๆเลย ที่เราทำไปแบบฝึกหัดเนี่ยค่ะหรือใครจะเอาคำอื่นก็ได้บัตรก็ได้นะคะ ในตรงเนี้ยมีเยอะแยะกิจวัตรรอเรือก็ไม่ออกเสียงเห็นไหมคะฤทธิ์ก็ไม่ออกเสียงนักเรียนเลือกเอาไม่จำเป็นต้องเป็นคำเดียวกับของคุณครูนะคะ นี้มาดูฝั่งทางขวามือสระที่ไม่ออกเสียงเช่นสระอะไรสระอิ เช่นอะไรสระอิ สมาดเห็นไหมคะ ไม่ออกเสียงสระอินะคะมหมอาดอหมาดเราก็ลอกลงไปเลยค่ะ แบบนี้ หรือใครจะเอาคำอื่นก็ได้นะคะใครจะเอาคำอื่นก็ได้นอกจากคำว่าสมาร์ทเนี่ยค่ะคำว่าอัตโนมัติก็ได้เห็นไหมคะ ออกเสียงต่อเต่าอย่างเดียวสระอิไม่ออกเราก็เปลี่ยนได้นะคะใครอยากได้คำอื่นถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะให้นักเรียนเลือกคำอื่นๆก็ได้ถ้านักเรียนเข้าใจนักเรียนลองเลือกดูทีนี้เรามาดูค่ะในหน้าที่146เรามาทำไปพร้อมๆกันมีทั้งหมด10ข้อข้อที่1ถึง3เขาบอกว่าคำใดเขียนผิด เรามาดูพร้อมๆกันค่ะ อันนี้อ่านว่าปรารถนาเวลาเขียนนะคะให้เทคนิคการจำของคุณครูคุณครูจะเขียนว่าปารถนาอ่านว่าปรารถนาเรามาดูค่ะว่ามันเป็นปารถนาจริงไหมมีปลา ปรารถนาเห็นไหมคะอย่างนี้คือผิด ที่ถูกต้องต้องเขียนแบบนี้ค่ะ ที่ถูกต้องนะคะที่ถูกต้องต้องเขียน คุณครูเขียนผิด เดี๋ยวนักเรียนมองไม่ชัดเจนถ้าคุณครูเขียนแล้วนักเรียนจะดูผิด และจะดูไม่ชัดเจนเห็นไหมคะปรารถนาเห็นไหมคะ เขียนแบบนี้นี่คือปรารถนาพยาธิถูกแล้วสาเหตุสาเหตุเห็นไหมคะที่คุณครูบอกถ้าเป็นสังเกตไม่มีสระอุถ้าเป็นสาเหตุมีอันนี้ถูกแล้วมาดูค่ะ ต่อมาเหตุผล ยาธาตุสังเกตเห็นไหมคะถ้าสังเกตไม่มี สระอุ เลือกก่อนค่ะสังเกตเขียนแบบนี้ กเอต่อแบบนี้นะคะ ต่อมา นักสัตว์ นักสัตว์แปลเหมือน12ราศีอะค่ะ ชวดฉลูก็คือมีหนูมีงูมีอะไรอย่างเงี้ยปีแพะปีอะไรพระเนตรแปลว่าตาแหวนเพชรแหวนเพชรไม่ถูกนะคะแหวนเพชรเขียนนี้ผิดคำว่าเพชรคำว่าเพชรต้องเขียนอย่างนี้ค่ะพัชระ แบบนี้ นะคะต่อมา คำใดอ่านผิดจักรพรรดิจักรพรรดิถูกไหมคะ ภูมิปัญญา ภูมิปัญญาต้องอ่านแบบภูมิปัญญาเพราะว่าอะไรสระอิไม่ออกเสียง เมนเผาศพเมนเผาศพโอเคเลือก ต่อมาข้อ5ชนาออกกำลังกายเป็นอะไรที่ทำกิจกรรมเป็นประจำระหว่างกิจวัตรเกียรติอัตโนมัติที่ครูบอกกิจกรรมที่ทำเป็นประจำเขาเรียกว่า ข้อนี้ค่ะ ต่อมา147 147ระวังนะเครื่องอะไรระหว่างเครื่องบัตรกำลังทำงาน ระวังนะเครื่องสูตรกำลังทำงานหรือ ข้อ3ระวังนะเครื่องจักรกำลังทำงานถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะเลือกข้อไหนคะเพราะฉะนั้นนักเรียนลองเลือกเองเลยนักเรียนจะเลือกข้อไหนระหว่าง1 2 3ลองทำดูนะคะบัตรตัวนี้หมายถึงบัตรประชาชนสูตรสูตรคูณจักรคืออัตโนมัติทำเองโดยที่ไม่ใช่คนสั่ง ต่อมาคำใดหมายความว่าเกิดขึ้นประวัติคือ สิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ประวัติของคนนักเรียนก็เลือกอนุมัติแปลว่าให้ทำอนุญาตอุบัติแปลว่าเกิดขึ้น นักเรียนเลือกค่ะ ต่อมาข้อที่8เขามีสีหน้ายิ้มแย้มแสดงความเป็น ข้อที่1ญาติกับทุกคน 2มิตรกับทุกคน3ธรรมชาติกับทุกคนนักเรียนเลือกอะไร เป็นมิตรเป็นเพื่อนนั่นแหละค่ะมิตรแปลว่าเพื่อน ต่อมาคำใดคือหน่วยการตวงความจุของสิ่งของเมตรเป็นหน่วยวัดความยาวลิตรเป็นหน่วยวัดความจุเดี๋ยวเราจะเรียนในคณิตศาสตร์บทเรียนต่อไป บาท ที่พระถือบิณฑบาตเนี่ยค่ะ ต่อมาข้อที่10คำอ่านข้อใดเมื่อเขียนเป็นคำตัวสะกดไม่มีสระอิตัวสะกดไม่มีสระอิ คุณครูจะมาเขียนให้นักเรียนดูและให้นักเรียนเลือกมีบุตรอันนี้คือคำเขียนคำอ่านครูจะเขียนคำเขียน นักเรียนเลือกเอง ลองตีความนะคะลองตีความ เขาบอกว่าคำอ่านข้อใดเมื่อเขียนเป็นคำตัวสะกดไม่มีสระอินักเรียนก็ดูว่าคำไหนไม่มีสระอิแล้วนักเรียนเลือกนะคะสำหรับหน้า147ของเราในหน่วยนี้เราก็เสร็จแต่เพียงเท่านี้10ข้อเป็นคำถามท้ายบทเพื่อเป็นการทบทวนนักเรียนทำเสร็จแล้วถ่ายภาพนะคะขณะที่นักเรียนทำ1ภาพแล้วก็ภาพชิ้นงานมา1ภาพสรุปว่าส่งคุณครูคนละ2ภาพพอนะคะ สำหรับวันนี้ เราเรียนวิชานี้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ